สั่งของจากจีนต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถาม Q and A ที่เพื่อนๆทุกคนสงสัย มาเริ่มที่คำถามแรกกันได้เลยค่ะ
จะสั่งสินค้าจากจีนต้องทำยังไงบ้างครับ
เราจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราสนใจสินค้าอะไร ประเภทไหน และหาชิปปิ้งที่น่าเชื่อถือในการนำเข้าสินค้าค่ะ
สั่งสินค้าจากจีนต้องเสียค่าอะไรบ้างครับ
หลักๆจะมีสองข้อค่ะ หนึ่ง ค่าสินค้า ทางเราจะคิดตามจริง ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สอง ค่าขนส่ง เริ่มจากค่าขนส่งในจีน บางร้านค้าจะมีการเรียกเก็บ และบางร้านค้าไม่มีการเรียกเก็บค่ะ ค่านำเข้าจากจีนมาที่ไทย และค่าขนส่งในไทยไปที่อยู่ของลูกค้า กรณีลูกค้ามารับสินค้าเอง ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะ
สั่งซื้อสินค้าจากจีนรอของกี่วันครับ
ขึ้นอยู่กับรูปแบบการขนส่งค่ะ ถ้าเป็นทางรถระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ถ้าเป็นทางเรือระยะเวลา สิบสองถึงสิบห้า วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ
สินค้ามาถึงไทยแล้ว จะไปรับสินค้าได้ที่ไหนครับ
ลูกค้าสามารถไปรับสินค้าเองได้ที่โกดังของชิปปิ้งนั้นๆได้ค่ะ หรือหากลูกค้าไม่สะดวกไปรับสินค้าเอง ให้ทางชิปปิ้งนั้นจัดส่งสินค้าให้ถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ
ทำไมต้องใช้บริการจาก TTP CARGO ครับ
หนึ่ง มีแอปและเว็บไซต์ที่สามารถใช้งานสะดวกและรวดเร็วในการสั่งซื้อสินค้าค่ะ สอง ไม่มีค่าบริการขั้นต่ำไม่ว่าสินค้าจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ สาม ส่งสินค้ารวดเร็วและสะดวกค่ะ สี่ ค่าสินค้าคิดตามจริง ไม่มีบวกเพิ่ม ห้า มีโกดังสินค้าที่จีนและที่ไทย หก ปิดตู้สินค้าส่งออกทุกวันค่ะถ้าท่านใดมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของ TTP CARgo ด้วยนะคะ บ๊ายบาย